สำหรับท่านที่สงสัยเรื่องคอมมิชชั่นเนาะถ้าสมมติว่าบางท่านที่แบบเงินไม่โอนเข้าบัญชีคอมมิชชั่นจะโชว์ตรงนี้นะคะ เห็นปะของครูณิชาจะเหลือเป็นศูนย์เพราะว่าคอมมิชชั่นครูณิชาได้รับการโอนเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าท่านใดนะคะ ตรงนี้ยังโชว์อยู่คือมีแบบไม่ถึง 200 บาทนะคะ บริษัทเขาจะไม่โอนให้นะคะ ต้อง 200 บาทขึ้นแล้วก็หักค่าโอน 30 บาท ก็จะเข้าบัญชีเราอยู่ที่170 บาทประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวลองกดดูนะ ถ้าเราอยากรู้ว่าคอมมิชชั่นเราได้ยังไง เราก็ติ๊กเข้าไป เนี่ยค่ะ เห็นปะเนี่ยครูณิชาก็จะมีแบบค่าคอมมิชชั่นอย่างนี้ ซึ่งล่าสุดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ก็คือมีคอมมิชชั่นอยู่ 2,337 บาท แล้วบริษัทเขาก็โอนเข้าบัญชีครูณิชาอยู่ที่ 2,000 กับ 7 บาท ก็คือหักค่าโอนไป 30 บาทนั่นเองค่ะสำหรับค่าคอมมิชชั่นก็ประมาณนี้นะคะทุกท่าน คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก สามารถแจ้งครูณิชาได้เลยเลยทำคลิปให้หนอ โอเค เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้